ลงมากรุงเทพแล้วก็มาเอาเมียอยู่นี่ตอนเป็นหนุ่มอายุสิบแปดปีเนาะเป็นหนุ่มเป็นบ่าวนี่แหละ
อ๋อ โอ้แสดงว่าลูกนี่มาตั้งแต่เป็นบ่าวพุ่นบ่
แม่น
ป้าโทษท่านผู้ชมบ่แม่นน้อยๆได้นี่
มาตั้งแต่เป็นหนุ่มพี่น้อง
มา มา มาแต่วัยรุ่นมาจะต่อมาแต่วัยรุ่นตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้าปีมา
ก็เลยมาเอาเมีย
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรทุกท่านวันนี้บ่าวมิตรมีโอกาสนะครับแล้วก็มีบ่าวมิตรเห็นลุงคนหนึ่งคนลาวนะครับมาทำงานในเมืองไทยนะครับที่เห็นมันออกช่องอีกช่องหนึ่งนะครับที่ไม่กลับบ้านเอ่อสามสิบปีนะครับผมมาไทยโดยที่ไม่กลับบ้านเลยสามสิบปีแล้วก็บ่าวมิตรก็อยากรู้เรื่องราวนะครับผมอยากอยากรู้เรื่องราวก็เลยวันนี้บ่าวมิตรจะมาสัมภาษณ์หรือมาถามเรื่องราวลุงว่าทำไมลุงถึงอ่าสามสิบปีนี้ไม่อยากกลับบ้านเลยนะครับผมมาแต่บ่าวมิตรก็เห็นลุงคนนี้ออกในช่องอีกช่องหนึ่งนะครับน่าจะช่องบายอดนะครับผมช่องบายอดนะแต่บ่าวมิตรก็ได้อ่าขอ Facebook นะครับผมแล้วก็เลยโทรมาหาลุงนะครับผมบ่าวมิตรวันนี้มีโอกาสแล้วก็มาถึงที่แล้วครับมาถึงที่ทำงานของลุงเลยนะครับผมมาไปกับไปรับชมเรื่องราวของลุงคนนี้นะครับผมกับบามิตรเลยครับอันนี้นี่ครับลุงสวัสดีครับลุง
สบายดีสบายดีสวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรบ่นี่
บ่าวมิตรคนอินดี้
อ๋อบ่าวมิตรเป็นจังไดมาจังไดเนาะคือได้มาฮอดโรงงานของ
กะ
ลุงคนบ้านเหล่านาดเนาะ
กะบ่าวมิตรกะอันนั้นอยากมาถามลุงอยากถามแบบว่าอ่าลุงมาอยู่สามสิบปีสินะบ่กลับบ้านจังซี่นะบ่มิตรก็เห็นเจ้าออกในช่องอ่าบายอดเนาะ
แม่น
บายอดในช่องของบายอดแล้วก็เออช่องของบายอดนี่แหละพี่น้องบ่มิตรก็เห็นเรื่องราวไปเบิ่งแล้วรับชมแล้วเออน่าสนใจอะนะก็เลยมื้อนี้บ่มิตรมาถึงทีว่าจะต่อ
วันก่อนวันก่อนไปเที่ยวสวนจตุจักรวันก่อน
มาถึงที เออ
ก็เลยไปพ้อยูทูบเบอร์อ่าบ่าวยอดนี่แหละเพิ่นมาสัมภาษณ์มาถามถามข่าวว่าอยู่กรุงเทพหลายปีแล้วบ่ลุงเพิ่นว่าแล้วอยู่จังใดกินจังใดมื้อนี้บ่าวมิตรก็มาแบบใดเนาะมื้อนี้
ลูกขอนิดใหม่นะ
มื้อนี้มาแบบใดเนาะมื้อนี้บ่าวมิตร
ก็ก็คือแบบนี้แหละลุงก็คือว่าอ่าบ่มิตรเห็นหลายๆคนนะหลายๆคนที่ว่าคนลาวแรงงานลาวหลายๆคนนี่มาอยู่เอ่อเมืองไทยมีทำงานในเมืองไทยนี่ก็เต็มที่ก็ปีหนึ่งสองปีก็กลับบ้านแล้วแต่ว่าต้องไปๆมาๆจังนะบางคนก็ไปๆมาๆแต่ว่าที่บ่บ่มิตรอ่าเห็นลุงจังซี่นะลุงสามสิบปีนะที่ลุงบ่กลับบ้านเลยจังซี่นะเฮ้ยก็เลยอยากถามว่าอ่าลุงอยู่พุ่นนะอ่ะต้นต้นต่อลุงลุงเป็นคนคนไสนี่
เป็นคน สะหวันนะเขต
อ๋อสวรรณเขต แล้ว มามานี่จะอ่าสามสิบปีก่อนนะ อ่าลูกมาถูกถูกต้องตามกฎหมายบ่หรือว่าลักมา อันนี้ขอขอขอถามประเด็นเลยขอถามอันนี้เลยอนุญาตถาม
อ๋อก่อน ก่อนสิอนุญาต อ่า บอกพี่น้องกะ ทักทาย เอฟ ซี บ่าวมิตรก่อนเนาะเพราะว่าเฮาก็มา พ้อกันใหม่ๆเนาะตอนนี้ก็อยู่พื้นที่หน้าโรงงานของเจ้านายเนาะขอบคุณขอบคุณเจ้านายที่ให้อยู่อาศัยแล้วก็ขอบคุณประเทศไทยเด้อที่ให้อ่าลุงมนเนาะอันนี้ลุงมนได้ <laughs> บ่าวมิตรคงสิบ่จักสื่อกันดอกเนาะเพราะว่าเห็นแต่ในโซเชียลเนาะ
ลุงม่วน เห็นแต่ในเห็นในโซเชียล
เออที่เพิ่นเอาลงทางช่อง YouTube เนาะของบ่าวยอดอันนี้ลุงมนคนบ้านเหล่านาดเนาะมาอยู่กรุงเทพก็สามสิบปีแล้ว ก็บ่ได้กลับบ้านจักเทื่อ อ่า
อ่ะย้อนย้อนย้อนไปลุงมานี่ย้อนไปที่ว่าสามสิบปีก่อนนั้นน่ะลุงมาทางใดข้ามทางขวาหรือว่าทางเนี่ยทางสะพานหรือว่า
เวลา เพราะว่าสมัยก่อนเนาะมันก็บ่มีสะพานได้ ไทยลาวเขาก็ยังบ่มีสะพานมีแต่เรือเรือหางยาวนั่นแหละเรือหาปูหาปลานี่แหละก็ขอขี่น้ำเพิ่นมาได้ขอข้ามแม่น้ำมาน้ำเพิ่น
อ๋อ
แล้วก็มาทำงานที่ประเทศไทย สมัยก่อนก็บ่ฮู้หยังดอกเข้ามาก็ได้เป็นเงินวงเงินบาทเฮาก็บ่จักใช้ดอกแต่ว่ามากับหมู่กับเพื่อนคันว่าง่ายๆมากับนายหน้าหั้นนะแต่ก่อนได้
อืม ครับ
บ่มี บ่มีใบเดินทางดอกบ่มีใบสปอร์ตบ่มีเดินทางคือสมัยนี้
โอ้แปลว่าลักลอบ โอ้ลักลอบมาว่าจะเถาะ
แม่นลักลอบเข้ามา
เออส่วนมากเนาะแบบนี่ตรงอันนี้เนาะส่วนมากคนลาวส่วนมากแต่ก่อนคันมาอ่าเกินเกินยี่สิบปีลงไปก็เกินยี่สิบปีไปนี่ส่วนมากจะลักลอบมาส่วนเป็นส่วนใหญ่เนาะ
แม่น
เพราะว่าหนึ่งในหันก็คือบ่มิตรนั่นแหละ พี่น้องก็คือบ่มิตรนี่แหละบ่มิตรแต่ก่อนหน้านั้นโอ้ สาเหตุที่อ่าคนที่บ่ค่อยทำบัตรพาสปอร์ตเดินทางมาแต่ก่อนนั้นมันทำยากเนาะสาเหตุ
โอ้ยบ่มีเลยเนาะเพิ่นก็บ่ทันได้ออกให้เนาะตะกี้
อืม แต่ว่า อ่าคนที่จะมีพาสปอร์ตจริงๆก็คือต้องอ่าไปทำงานเออไป เดินเรื่องอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะ แต่ก่อนนะไปเดินเรื่องที่ต้อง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 นอนคืนนะอ่าสามคืนสี่คืนนี่นะท่านผู้ชมก็คือนี่แหละสาเหตุที่แรงงานลาวบ่
แม่นมัน
อ่าแต่ก่อนนะนู้นนะ อ่ายี่สิบกว่าปีแล้วบ่ค่อยเฮ็ดพาสปอร์ตมานะท่านผู้ชมแบบว่าลักลอบมานะ สาเหตุก็เพราะนี่นี่แหละเฮ็ดพาสปอร์ตยาก นี่แหละพี่น้องบ่มีว่า บ่มีเป็นหยังจะถามหนึ่งนี่พี่น้องถามลุงคนนี้ถึงว่าอ่าเป็นหยังจึง ถามว่าลักลอบมาหรือว่า อ่าข้ามเรือมาก็คือแต่ก่อนสามสิบปีนี่บ่มีแน่แน่นอนสะพาน มิตรภาพไทยลาวอ่าสะหวันนะเขตเนาะ
บ่มีบ่มี
สะหวันสะหวันนะเขตหรือว่าอิหยังก็มุกดาหารบ่
มุกดาหารสะหวันนะเขตมุกดาหาร
บ่มีแน่นอนอยู่แล้วบ่
บ่มีสมัยก่อนถ้าคนเฮา ไปมาหาสู่กันก็มีแต่นั่งเรือหางยาวแล้วก็ อ่าประชาชนแถบน่ะก็มีแต่ไปกลับบ่ได้บ่ได้นอนค้างคืนน่ะนะ
อ๋อ
แต่ว่าพวกเฮาที่มาทำงานกรุงเทพเฮาก็นั่งเรือหางยาวเข้ามาพี่น้อง เข้ามาทำงานกรุงเทพสาเหตุเพราะว่าอยู่ดนๆเนาะ
อ๋อ
ระยะนั้นหลังจากหันมาก็สามสิบปีเฮาก็บ่มีบัตรบ่มีหยังเฮาก็แบบว่าสิเดินทางสะดวกอันแบบบ่สะดวกนะเดินทางเมื่อนะ
อืม
แบบว่าย่านเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจค้นแน่
อ่าอ่า
เฮาแบบเป็นแรงงานเถื่อนเนาะ
อ่าอ่า
เฮาก็บ่ได้กลับบ้านแต่ว่า ตกมาปัจจุบันนี่ก็ มีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อ่า
ถูกต้องตามกฎหมาย
วันนี้ลุงลุงอยู่นี่ทำงาน มีจักหม่องจังไดมาเจอหม่องนี่นะ
กะ <laughs> มา
ได้ได้ย้ายได้ย้ายงานอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้ก็มากับนายหน้าเพิ่นเพิ่นก็
โอ้มันก็ได้หนาได้หนาเพิ่นมาเฮ็ดมาให้เฮ็ดเพิ่นมาส่งอยู่นี่เลยปึ๊บเนี่ย
เออ แม่น
ก็เฮ็ดอยู่นี่เลย
แม่น
โดยที่บ่ย้ายงานไปไสเลย
นายหน้าแบบว่า หมู่พวกนั่นแหละ คันเว้าง่ายๆเฮาบ่ฮู้จักหยังแหละ
อ๋อ
เขาพามาแล้วเฮาก็สิเอิ้นเพิ่นแบบว่านายหน้าพามานะ
อ่าครับครับครับ
มาลงที่นี่แล้วก็เฮาก็ บ่ได้ย้ายไปไสเลยก็อยู่อยู่ดนพี่น้องจนสามสิบปีเลยอยู่นี่
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นโรงงานหยังกับลุงที่ว่าลุงทำงานปัจจุบันนี่
อันนี้โรงงานตัดเม็ดพลาสติก
ตอนนี้พลาสติก
อืม
อ๋อเป็นแล้วก็เป็นงานอ่าพลาสติกว่าจะต่อ
พลาสติก
อ่างานพลาสติกย้อนไปโน่นที่ว่าอันนั้นลุงนี่อยู่บ้านนี่มีลูกจักคนอยู่บ้านนะ มีลูก
อยู่ ปัจจุบันก็มีมีลูกคนหนึ่ง
มีลูกคนเดียว
เออตอน ตอนแรกๆก็เขาก็มาเอาเมียอยู่นี่ได้แหละ เพราะว่าลงมากรุงเทพแล้วก็มาเอาเมียอยู่นี่ตอนเป็นหนุ่มอายุสิบแปดปีเนาะเป็นหนุ่มเป็นบ่าวนี่แหละ
อ๋อ โอ้แสดงว่าลูกนี่มาตั้งแต่เป็นบ่าวพุ่นบ่
แม่น
ป้าโทษท่านผู้ชมบ่แม่นน้อยๆเด้นี่
มาตั้งแต่เป็นหนุ่มพี่น้อง
มา มา มาแต่วัยรุ่นมาจะต่อมาแต่วัยรุ่นแต่อายุสิบแปด สิบเก้าปีมา
ก็เลยมาเอาเมียอยู่โรงงานนี่แหละ
อืมตอนนี้ลูกอายุกี่ปีละ
ผมบ่ ผมก็อายุห้าสิบสี่เลยนะ
มาโทรมาตั้งแต่อายุสิบ สิบแปด สิบแปดสิบเก้าปีเนาะ
อ่า ห้าสิบ
จนอายุห้าสิบกว่าหุ้ย
สิประมาณเท่าไหร่
นี่สามสิบกว่าปีได้นี่
สามสิบกว่าปีสามสิบปีนี่แหละ
โอ้สามสิบกว่าปีพี่น้องสามสิบกว่าปีเออแสดงเออลูกนี่มีมีลูกคนเดียวอันบ่ผู้หญิงบ่
มีลูกคนเดียวผู้หญิง
ลูกนี่อยู่ไสเกาะ
ลูกนะ ตอนแรกเพิ่นก็เรียนหนังสือนั่นแหละตอนนี้หักเอาลงมาทำงานกรุงเทพนำแล้ว
อ๋ออ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนน่ะนวลเพิ่นเพิ่นเรียนเพิ่นเรียนอยู่บ้านเฮาแม่นบ่เรียนอยู่สปปลาวแม่นบ่
มาอยู่นำแล้ว แม่น ส่งลูกเรียน
อ๋อแต่ส่งลูกเรียนแต่ว่าเรียนจบแล้ว
อยู่บ้าน เรียนจบแล้ว
เออเรียนจบแล้วก็มาเฮ็ดงานนำกันกับกับลุง
มาเฮ็ดงานพลาสติกคือกันนี่แหละ
อ๋องานพลาสติกคือกันขออนุญาตถามลุงอ่าลุงเฮ็ดงานอยู่นี่ได้ อ่าเดือนเท่าไหร่ก็
มาทำงานอยู่นี่ก็ ปัจจุบันนี่เพิ่นก็ให้ มื้อละห้าร้อยเอง
โอ้มันห้าร้อยโอ้
แม่นมื้อละห้าร้อย
มันห้าร้อยเหรอ
เลิกห้าโมงเขาก็บ่ได้มีโอดอก
เลิกหาโมงเขา อ๋อบ่มีโอคือว่าเขางานจักโมง
เข้างานแปดโมงเช้า
เขางานแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงแลง
ห้าโมงแลง
วันละห้าร้อย
วันละห้าร้อย
หยุดวันหยังมีมีวันหยุดอยู่บ่นะ
วันเสาร์อาทิตย์หยุด
อ๋อหยุดอยู่เสาร์อาทิตย์
ยศคือ
อ๋อ
พนักงานตำรวจทหารนี่แหละพี่น้อง
โอ้เนาะ อันนี้ก็นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือบริเวณอ่าโรงงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหม้องเพิ่นหม้องลุงเฮ็ดงานนั่นแหละ โอ้บรรยากาศดีเด้ออันนี้ก็เป็นต้นม่วงเนาะลมเย็นลมเย็นเย็นท่านผู้ชม
วันอาทิตย์ก็มานั่งอยู่นี้บ่มีเวียก
โอ้
ออกมานั่งอยู่นี่วันอาทิตย์ก็ได้ ว่าสิไปตลาดอยู่
อ๋อตลาดไปซื้อ
ว่าสิเดินไปตลาด
ไปซื้อหยังไปซื้อกับข้าวบ่
ซื้อกับข้าวก็บ่ไกลดอกไปแถวตลาดบางบอนนี่แหละ
อ๋อตลาดบ่
พื้นที่นี้มันเขตบางบอนได้
ใกล้ ก็ใกล้ๆตลาดบางบอนนะย่างลัดเป็นไกลๆเองเนาะ
แม่นเดินไปนี่ก็ ฮอดตลาดบางบอนแหละ
อ่ะยอดอันนี้ ลุงขออ่าบ่มีขอถามขอถามลุงต่อว่าอ่าลุงคิดว่าสิกลับบ้านอยู่บ่ อ่าในอันนี้แล้วว่าว่าจะถ้ากลับเทื่อเดียวเด้อแล้วว่าสิกลับไปเล่นบ้านหยังอะนะไปเยี่ยมบ้านนี่คิดคิดจะกลับอยู่บ่
เรื่องกลับบ้านนี่ก็บ่ได้คิดอยากกลับได้ คันเฮาบ่มี อ่าเรื่องจำเป็นแบบว่ามีญาติพี่น้องแบบ อ่าแต่งงานบ่หรือว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นไปสินะ
อ๋อ
คันว่าง่ายๆแบบ อ่าจำเป็นนั่นแหละ
อ๋อแล้วคันคันคันบ่จำเป็นก็บ่อยากกลับว่าซั่นเถาะ
อ่า แม่น
สาเหตุเป็นหยังลุงจั่งบ่อยากกลับบ้านจั่งว่า ฮักอันนั้นแบบว่า อ่า ชื่นชอบเมืองไทยแม่นบ่
แม่นเพราะว่า
จั่งจั่งจั่ง จั่งบ่อยากกลับบ้านเราเลย
แม่นเพราะว่าเฮาเฮาอยู่ในนี่แหละก็เฮาก็คุ้นเคยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย
อ๋อ อ๋อ
หลายกว่าอยู่บ้านเฮา อยู่นี่เนี่ยใช้ชีวิต ห้อยยี่สิบกว่าปีได้ อยู่ที่ประเทศไทยนี่
เรียก เรียกเรียกว่า มีความผูกพันเลยก็ว่าได้มีความผูกพัน
แม่น ก็เลยชื่นชอบเมืองไทยแล้วก็รักเมืองไทย เฮาก็ การกินการอยู่เฮาก็สะดวกสบายหั้นนะ
อ่า
มันเลยเป็นแบบคุ้นเคยแบบว่า ชื่นชอบไปเลยซะไปสิเป็นความชินไปเลยซะน่ะนะเออ
เป็นความชินเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่พี้หลายกว่านะ
แม่น
สามสิบปีเนี่ยมันก็โอ้บ่แม่นน้อยๆเดะเนาะบางคนทางบ้านมันก็สิบอกว่า
แม่น
อ่าทางบ้านมันก็สิว่าส่วนที่คนบ่เคยมาหรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าหั้นเพิ่นเห็นหั้นเพิ่นก็สิว่าเออไปเมืองไทยก็กับข้าวย้านเพิ่นเพิ่นเป็นห่วงก็คล้ายๆกับว่ากับข้าวย้านกับข้าวนี่บ่ถูกปากเราหรือว่าบ่คือกันนะที่ไหนได้ ไทยเนี่ยก็มีคือกันเนาะมีแบบว่าอาหารอีสานอาหารลาวเราก็มีแม่นบ่
แม่นอาอาหารการกินนี่แบบแบบเดียวกับกับเฮาเลย
อา อาๆ
แบบว่าการพูดการจาหรือว่าการทำงานอีหยังก็ แบบเดียวกับบ้านเฮาเลยแหละ
อาๆๆๆ
การใช้ชีวิตหรือว่าภาษานี่ก็ บ่บ่มีอ่าการอุปสรรคบ่มีแบบยุ่งยากนะแบบว่าบ่คือสิไปต่างประเทศหรือว่าไปเขมรบ่เวอะไปพม่าบ่ไปสิหรือว่าไปญี่ปุ่นเกาหลีบ่ไปสิเฮายังได้เรียนภาษาเขาแต่ว่ามาไทยนี่ภาษาเดียวกันพี่น้อง
บ่มีความแตกต่างอะ อาๆ ครับๆ อา สายดึงคล้ายๆกันเว้าคือว่าเว้าปุ๊บไปนี่เพิ่นเพิ่นรู้เรื่องเลยซี้เนาะ
เพิ่นรู้เรื่องเว้า
เพิ่นรู้เรื่องเลย
ภาษาอีสานภาษาลาวเฮานี่ก็เพิ่นก็รู้เรื่อง
อา หมด ก็เลยแบบว่ามาอ่าคนลาวนี่กินง่ายอยู่ง่ายว่าซั่นเถาะ
กินง่ายอยู่ง่าย
อากินง่ายอยู่ง่ายโอ้ลุงนี่แบบบ่คิดจะกลับบ้านเลยเนาะ
บ่บ่อยากกลับเลย
อ้าวขอขออนุญาตถามอ่าลุงมาทำงานอยู่นี่สามสิบปีนี่ลุงได้หยังแหน่จากประเทศไทย
มาทำงานสามสิบปีก็ แรกๆก็ได้ ให้ได้นาที่เฮือนที่หยังนี่แหละ หรือว่า โอเคอยู่เฮาบ่อยู่สามสิบปี
อ๋อ เขาซื้อดินซื้อหยังไว้จังเถาะว่าจังเถาะ
เออ เหลือกินเหลือใช้เฮา
อ่าแล้วกินใส่ซื้อดินซื้อหยังซื้อหยังไว้ดินเนี่ยก็ได้ยินว่าลุงน่ะซื้อดินปลูกอ้อยบ่
แม่นเพราะว่าซื้อดินโพนแต่อ่าสมัยราคาถูกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ
ซื้อ้ไว้ซื้อ แต่ตอนนี้ก็ก็แพงขึ้นก็ซื้อยากเด้
ขอขอ
ดินแถวบ้านเฮา
ขออนุญาตขออนุญาตถามพ่อบอกอ่าราคาได้บ่ว่าดินอ่าดินดินที่ลุงซื้อนี่เท่าไหร่ก็
โอ้ดินที่เฮาซื้อหลายปีก่อนแล้วเนาะซื้อไว้กับแปดหมื่น
หลายปี โอ้แปดหมื่นแปดหมื่นจักปีได้ซื้อกับว่าลุง
เออ แปดหมื่นห้วยก็สิบปีเลยนะ
สิบปีณณณปัจจุบันนี้ดินบ้านบ้านเราก็ค่อนข้างจะแพงขึ้นเด้จากแปดหมื่นก็สิตกประมาณสามสามสี่แสนอยู่ได้สามสามแสนสี่แสนบ่รุดแล้ว
สามสามแสนเลยนะสามแสน สามแสน
พี่น้องบ่บ่รุดแล้ว
ตอนนี้เขาให้อยู่สามแสน
นั่นให้แล้วเห็นบ่จากลุงที่ว่า
เออ ปลูกอ้อย เขาอยากปลูกอ้อย
อ๋อจากลุงที่ว่าซื้อดินแปดหมื่นตั้งแต่อ่าสิบปีหรือยี่สิบปีหลังแม่นบ่
สิบปีนี่แหละ
สิบปีหลังพี่น้อง
ประมาณสิบปีแหละ
สิบปีหลังมาซื้อแปดหมื่นถ้าปัจจุบันนี้เพิ่นอ่ามีคนมาให้เพิ่นแล้วนะสามแสนบาทนะท่านผู้ชมถือว่ากำไรมาสองแสนกับสองหมื่นบาทเนาะอ่าถือว่าท่านผู้ชมนี่แหละคือว่าดินบ้านเฮาก็ค่อนข้างจะแพงขึ้นนะ
แม่น ฝั่งลาวก็ดินแพงเลยนะหาซื้อยากเลยนะคือมื้อนี่
ถือว่า อืมๆๆๆ อืมๆๆ
ถ้าบ่มีเงินหลักแสนแล้วก็ซื้อบ่ได้เลยที่ดิน
อ๋อ
แต่สมัยก่อนยังได้ได้สองสามหมื่น
คาดการณ์คาดการณ์ว่าลุงอาจจะได้เฮ็ดงานอยู่นี่อีกนานบ่ที่จะได้กลับบ้านเรา
ก็อยู่ไปเรื่อยๆเพราะว่า
อ๋ออยู่ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าจะอยู่ไปเรื่อยๆก็สิประมาณอายุหกสิบปีพู้นแหละ
หกสิบปีเป็นห้าสิบกว่าอุ๊ยจึงยังอีกก็เกือบจะสิบปีเนาะ
<laughs> เออ
ก็จะสิบปีเฮ็ดงานอีกก็จะสิบปีเอาจนว่าจนว่าเป็นคนไทยก็จะแม่นสิอ่าสิ้นเกษียณว่าซั่นเถาะเกษียณเกษียณหกสิบปีอา
เกษียณหกสิบปีเนาะ หกสิบปีเพิ่นก็สิเซาจ้างเขาแล้ว
อาๆจังจังสิเมืออยู่บ้านแม่นบ่
จังสิเมื่ออยู่บ้าน
อ๋อ
เพราะว่าสมัยนี้หรือว่าปัจจุบันนี้เขาก็อยู่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็
อาๆ
มีประกันสังคมเวลาเขาไปหาหมอหาหมอเขาก็บ่ได้เสียเงินเขาก็ส่ง
อาสะดวกสบาย
เออเขาก็ส่งประกันทุกปีทุกเดือนนะ
อ้อๆๆครับๆๆครับๆๆ
ส่งทุกเดือน เพราะว่าเขาก็อยู่สะดวกสบายแล้วก็บ่อยากจะเมื่อแหละบ้านเฮา
ถ้าเมือก็คือว่าเมือรอบเดียวเลยซั่นเถาะจบเลยซี้เนาะ
อืมแม้รอบเดียวจบแล้วก็บ่มา
รอบเดียวจบเลยบ่มาเลย
อืม
เอาแบบว่าว่าอยู่แบบพอเลยว่าซั่นเถาะ
แม่น
โอ้โฮโอ้โฮคือบะเม็ดนี่ส่วนมากอะบะเม็ดเห็นอ่าหลายๆคนเนาะแรงงานหลายๆคนนี่ที่ไปๆมาๆหลายกว่าเดะ
แม่นเพราะว่า
ไปมาๆกลับบ้านไปเต็มที่ก็บางคนก็อ่า สองสาม เดือน สี่ห้า เดือนจังซี้ท่านผู้ชมแต่ว่าเงินเบิดแล้วก็กลับมาใหม่แต่ว่าลุงนี่บ่กลับเลยบ่ยอมกลับบ้านเลยท่านผู้ชมครับแบบว่าลุงว่าจะอยู่เมืองไทยนี่จนถึงอายุหกสิบปีจะกลับเทื่อเดียวแล้วก็อยู่เลยซี้นะโอ้คือว่า บ่ง่ายว่าเฮามียังเฮายังมีแรงเฮ็ดงานอยู่ก็เฮาต้องหาเงินก่อนแม่นบ่ล่ะ
แม่นเฮายังมีแฮงสู้อยู่สู้ไปก่อน
อ่า บัด แม่นบัดลุงลุงคิดว่านี่นะแต่พี่น้องก็ถ้าเกิดว่าเฮาเบิดแรงแล้วเฮาอยากมาไทยแล้วเฮาอยากมาไทยอีกมันสิเป็นเป็นไปบ่ได้เด้เพราะเฮาบ่มีแรงเด้แม่นบ่ล่ะ
บ่ได้กับ
อาๆ
กับเฮาก็สิไปทำงานอยู่หม้องใดเขาก็บ่เอาแหละเพอเฮา
อาอายุเฮาหลายแล้วว่าจั่งเถาะ
พอเฮาเป็นคนแก่คนเฒ่าเลยเด้เพิ่นก็สิบ่เอา
อาๆๆ ก็ถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะ
ออกจากนี่ก็มีแต่กลับบ้านเลย ออกจากโรงงานนี่เพราะว่าเฮา อยู่นี่ก็หลายปีแหละ
เอาลุงลุงอันนี้เรื่องส่วนตัวของลุงนะแต่ว่าลุงก็ขออนุญาตถามเนาะคือว่าลุงนี่สูบยากินเหล้าอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้แบบว่าเหล้านี่บ่กินยาบ่สูบ แบบว่าเครื่องดื่มของมึนเมานี่บ่ใกล้เลย
โอ้โฮแสดงว่าลุงเฮ็ดงานอยู่นี่อ่าสามสิบปีนี่รับเต็มๆเลยว่าซั่นเถาะ
แม่น
แน่นอนเด้อพี่น้องเพราะว่าคนเราถ้าอ่าถ้ากินเหล้าสูบยาแล้วก็เล่นจังซี้เนาะก็สิจะบ่มีเงินเก็บคือเงินจะหลายปานใดก็ตามเงินเดือนหลายปานใดก็ตามแต่ว่าเก็บเงินบ่ได้แน่นอนแต่ว่าลุงนี่เพิ่นบ่กินเหล้าบ่สูบยาแล้วก็บ่เที่ยวพร้อมเนาะ แน่นอนอยู่แล้วเดือนเดือนหนึ่งนี่ลุงต้องเก็บหลายหมื่นอยู่แล้วเพราะว่าวันละห้าร้อยเนาะเสาร์อาทิตย์หยุดนะ วันห้าร้อย อู้ตก เดือนหนึ่งเกือบจะ หมื่นกว่าบาทเนาะ
แม่น
หมื่นกว่าบาทรับเต็มๆเลยพี่น้องเดือนหมื่นกว่าบาทนี่รับเต็มๆแล้วว่าลุงบ่กินเหล้าบ่สูบยาบ่เที่ยว อาแสดงว่า อ่าลุงอยู่สามสิบกว่าปีนี่โอ้มีเงินหลายแสน อยาก เทียบว่าเป็นเป็นล้านเลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมครับเพราะลุงบ่เล่นบ่กินเลย อ้อถือว่าชื่นชมอีหลีบ่มีชื่นชมอีหลีเนาะขนาดว่ามีแท้ๆนี่ว่า บ่ยอมรับนะประหยัดแท้ๆนี่ก็ยังเฮ็ดบ่ได้ยังเล่นยังเที่ยวอยู่เดะยังกินเหล้ายังยังกินกินเบียร์อยู่กินแต่ก็มันมันอ่านานๆบ่มีกินเทื่อหนึ่งนะอ่าเอ่อสองอาทิตย์สามอาทิตย์บ่มีกินครั้งหนึ่งแต่ว่าบ่มีบ่ได้กินบ่อยเดะกินขวดหนึ่งสองขวดบ่ได้กินหลายอีกกินส่ำพอนอนหลับนะต้องเพราะเป็นกระไสก็เรียกว่าเป็นกระไสนะพี่น้องเฮ็ดนั่นแหละ โอ้ลุงแบบว่า ชื่นชอบประเทศไทยว่าซึมซับ ประเทศไทยเลยว่าซั่นเถาะบ่อยากกลับบ้านเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าคุ้นเคยแหละอยู่สะดวกสบายแหละ แบบว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเฮาก็ไปหาหมดหาหมอมันสะดวกสบายกว่าบ้านเฮาได้
อืม
โรงบอกโรงพยาบาลเพิ่นก็เฮาก็มีประกันสังคมแล้วก็มีสิทธิ์แบบแรงงานไทยนี่แหละเฮามาทำงานอยู่นี่ก็ได้
อืม แสดงว่าลุงนี่ อ่าเถ้าแก่ลุงหรือว่าเจ้ลุงนี่ อาจจะแบบว่า ฮักแบบถือเป็นครอบครัวเดียวกันก็ว่าได้เนาะถึงถึงอยู่ได้นานปานนี้นะ
แม่นแบบว่าอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละ
มันเป็นมันพี่มันน้องมันมันพี่มันน้องเลยพี่น้อง แน่นอนแหล้วถ้าถ้าบ่มีคาดเดาเลยนะว่าถ้าลุงอยู่ได้นานปานนี้แสดงว่าเถ้าแก่นี่ดีอีหลีเนาะดีอีหลีแล้วลุงถึงบ่อยากกลับบ้านเลยว่าอยู่บ่เพิ่นอ่า ฮักแบบอ่าคิดเป็นคิดเป็นครอบครัวเดียวกันนะเหมือนครอบครัวเดียวกันนะนี่แหละคนไทยคือนี่แหละคือนิสัยคนไทยนะคนไทยเพิ่นเป็นคนดีมีน้ำใจเดะ นี่แหละพี่น้อง
แม่น
ครับโอเคพี่น้องก็มีก็จะขอถามถึงเล่าลุงสำนีเนาะพี่น้องนะว่าอ่าลุงมีช่อง YouTube หรือว่ามีทางติดต่อทางใดแน่
ลุงก็เฮ็ด YouTube อยู่ทำ YouTube เป็นมือใหม่
อ๋อมือใหม่หัดทำ
แม่นชื่อช่องก็มนต์บ้านนาพาเลาะ
มุนบ้านนาพาเลาะนี่คือช่องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะช่องเพิ่นฝากไปติดตามช่องหรือว่าให้กำลังใจลุงเพิ่นได้
แม่น แต่ทั้ง ทั้ง Facebook YouTube ก็มี YouTube กับมนต์บ้านนาคือกัน
อ๋อมุนบ้านนา
Facebook กับมนต์บ้านนา
อ๋อครับครับ
ให้พี่น้องติดตามแล้วก็ให้พี่น้องเขาไปเบิ่งไปชมช่องลุงได้พี่น้องเป็นมือใหม่กำลังทำ
อ่า อ่า เอฟ ซี ของมาเมียก็สามารถไปติดตามให้กำลังใจลุงคนใดทางช่อง YouTube อ่าเบาบะมุน
มนมนต์บ้านนาพาเลาะ
มุนบ้านนาพาเลาะนะพี่น้องเป็นภาษาไทยนะพี่น้องเนาะก็ไปติดตามอ่าลุงใดให้กำลังใจลุงใดโอเคพี่พี่น้องบ่มีก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ลาพี่น้องไปกับลุงคนนี้เนาะไปเห็นแล้วพี่น้องเลยขอบคุณครับลุงครับ
ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ